I knew that she
สวัสดีฮะวันนี้อยู่กับช่องคนบ้าอินฟินิตี้ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Badminton Legend นั่นเองนะครับ ก็เกมนี้ก็เป็น 3D นะ เขาบอกว่าอย่างนี้ ไม่รู้ว่าจะใช่ไหม มากดเริ่มกันเลย นี่ก็จะเป็นตัวละครนะครับ อันนี้ ก็ของเรา อันนี้ก็ AI นะครับ อะไรอะ ตัง โอ้โห ตัวละครก็มีเยอะมากนะครับ ว้าว ก็ มาเริ่มกันเลย อันนี้น่าจะเป็นไม้แบตนะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เครื่องแต่งกายแล้วก็เพิ่มความเร็วพวกอะไรอย่างเงี้ย มีออโต้ให้ด้วยนะ โอ้โห อ๋อ เข้าใจแล้ว <coughs> มา กดไม่ติด ปิ้ว อ้าว เดินไม่ไปอ่ะทุกคน แป๊บหนึ่ง ขยับไม่ค่อยได้ น่ะ เอ๊ะ กดตีรัวๆอย่างนี้เลย นะ ไม่ได้อีกหรอก ปิ้ว เซิร์ฟ โอ้ มาแล้ว ตีติดเน็ตตัวเอง กดไม่ค่อยไป เป็นไง อ้าว จะกระโดดทำไมวะ มา อยู่แล้ว วัด มา ตีมาดิ ตีมาดิ ชนะแล้วตาที่หนึ่ง round two นี่นี่ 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 แป๊บนะ เอาตังก่อน ได้ตังเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ฝังซะด้วย ก็มาดิครับ ชนะอีกแล้ว ตุ้ม ตุ้ม โอ้โห หมุนก่อนนะ แป๊บเดียว อะไรอะ What the fuck โอ้ย ฟังอีกแล้วก็ชิวๆ ไปดูตังเราดีกว่า 371สงสัยน่าจะต้องชนะให้หมดนะ ถึงจะได้ 400 แล้วเหรอ โอ้ เสื้อนี้ได้นะ <coughs> ปึ๊บ power เพิ่ม มาเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ <gasps> ลองกดออโต้ดู ไม่ดีกว่า อันนี้น่าจะ ใช้พลังแล้วก็ ความเร็วเพิ่มนะ เอา กดเดิมไม่ได้ มาดิ นั่นไง ตีติดเน็ตตัวเองอีกแล้ว เป็นไง ปิ้วเอา อ้าว ลูกตก ทำไมมันไม่ออกสักที ปิ เกือบแล้ว เกือบน่าเสียแล้วเรา อ้าว มันหลอกเรา ต้องใช้อันติซะแล้ว ตายซะเถอะ เหมือนพูดอยู่คนเดียว ก็ใช่นี่ อัดคลิปอยู่คนเดียว โอ้โห ตาย ก็ชนะอีกแล้วอ่ะนะ ยัง โอ้ โอ้ อ้าว ก็มาดิครับ นี่เนี่ย อย่ามาแย้มกับพี่ โอ้โห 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 อ้าว เอ๊ะ มาสักทีเถอะ ตีไป ติดเน็ตตัวเอง อยู่แล้ว ปุ๊บ ตุ่ม ตุ่ม ปัก เฮ้ย ชิวชิว หาหมุนกาชาก่อน ได้อะไรเนี่ย ว้าว ชนะแล้วเนี่ย ดูก่อนมีอะไรซื้อได้บ้าง ตังได้เพิ่มมา 370 อยากซื้ออันนี้มากเลย 5,000 รองเท้าบวกอะไรอะ บวกสปีด คู่ที่แพงสุดล่ะ 2,000 เอานี้ก็ได้ปะ มา เริ่มเลย ตัวนี้มันเป็นอะไร จึ๊บ ก็ชนะอีกแล้ว วาย วาย อือหือ โอ้ย ก็มาดิครับ ตบฝังด้วยเป็นไง ได้แล้วเซตแรก เป็นไง ลูกแรกก็ได้เลย เซตที่สองก็จะเอา50ก็แล้วกัน เอา51ก็ได้ ไม่ซีเรียส52ก็ได้นะ52ก็ดี53ก็ดี ไป ก็53พอ basic basic เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนว่าจะโดน stun นะ อุ๊ย อี ตีกับ ตุ้ม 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 ชิวมากเลย ชนะแล้วเว้ย ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Como se llama?